สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมเท่พรพิทักษ์ Channel ครับ แน่นอนว่าเจอกันในทุกคลิปก็ต้องมีรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่มาให้กับทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ครับ วันนี้มาเป็น สาม สีนะครับให้กับทุกท่านได้ชมกันจากค่ายยามาฮ่าครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันว่าตัว สาม รุ่น สาม สีนี้นะครับ จะเป็นรถรุ่นไหนนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอเปิดตัวนะครับ ตัว Grand Filano ปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมด สาม สี นะครับ เป็นสีที่ สวยมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่เห็นแบบคร่าวๆมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือคันจริงๆ ที่ทุกท่านจะได้เห็นกันในวันนี้แบบรีวิวแบบจัดเต็มครับว่าแต่ละสีมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ สีแดงนะครับ Retro Red Massy Black นะครับ แล้วก็ Retro Blue นะครับ มาทั้งหมด สาม สีด้วยกันเสริมทัพทั้งหมด สิบ สี สิบ คันไปเลยนะครับสำหรับ Grand Filano ในปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มจากตัวเดิมมี เจ็ด สีรวมเป็นทั้งหมด สิบ สีด้วยกันเลือกกันจนตาแตกกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยววันนี้จะพากันไปดูครับว่าตัว สาม สีเนี้ยเขามีจุดเด่นอะไรเพิ่มมากไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับ เรามากันที่สีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการเสริมทับเข้ามานะครับ นั่นคือสีแดง Retro Red นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับ อยู่ในรุ่นตัวท็อปนั่นเองของ Grand Filano ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตัวนี้ทั้งหมดจะทำให้แกนตัวท็อปเบรก เอ บี เอส มีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ นั่นคือ Retro Red สีใหม่นะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ รวมถึงสีเทาอีกด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ สอง สีใหม่นะครับสำหรับ Grand Filano ตัว standard นะครับเขามีตอนนี้เขามีทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ สอง สีเนาะ ตัวนี้ Massy Black แล้วก็ Retro Blue นะครับ ตัวนี้ออกเป็นสีแบบ All Black ดำด้านทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงานะครับ เป็นสีฟ้าพาสเทลตัดด้วยนะครับ กรอบนะครับ ออกเป็นสีเทานะครับ สวยมากนะครับ สาวๆหลายคนคงชอบมากๆนะครับ ตอนนี้มาเสริมทัพมีทั้งหมด หก สีด้วยกันรวมสีใหม่ก็จะมีสีดำด้าน สีฟ้า สีเขียว สีขาว สีเทา สีชมพูนั่นเองครับ บอกเลยครับว่า หก สีนี้เลือกกันจนตาแตกกันเลยทีเดียว บวกกับอีก สี่ สีที่เป็นตัวท็อปเบรก เอ บี เอส มีทั้งหมด สิบ สีด้วยกันนะครับ โอ้โห รถอะไรที่จะมีทั้งหมด สิบ สีขนาดนี้ทาง ยามาฮ่า จัดหนักจัดเต็มให้เลยสำหรับท่านใดที่ชอบสีไหนก็สามารถเลือกได้ตามสไตล์ที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันครับว่าฟังก์ชันในตัว เจ้า Grand Filano ทั้งหมด สาม สีเนี้ยทางยามาฮ่าเขาจะมีอะไรเพิ่มมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวจะพามาดูกันจุดแรกก็คือตัวระบบเบรกนะครับ ตัวนี้ สาม สีนะครับ มี หนึ่ง สีที่เป็นเบรก เอ บี เอส แล้วก็ สอง สีที่เป็นตัว ยู บี เอส นั่นเองครับ นั่นก็คือสีแดงครับเขามาเสริมทับในตัวรุ่นท็อปสุดนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ล้อหน้าครับ ส่วน สอง สีนี้นะครับเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับเขามาเบรกแบบ ยู บี เอส นั่นเองครับผมกระจายแรงเบรกได้ทั้งล้อหน้าล้อหลังก็ปลอดภัยเหมือนกัน ครับผมแล้วก็จุดด้านหน้านะครับในเรื่องของระบบไฟนะครับก็ยังมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมของ Grand Filano นะครับมาพร้อมกับนี่เส้นสาย Daylight นะครับแบบ contour นะครับบอกเลยครับว่าหรูหรามาเห่าสมชื่อ Grand Filano มากๆนะครับแล้วก็นะครับ ชุดไฟส่องสว่างนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่าง Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับรวมถึงไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับก็ยังในคอนเซปต์แบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็สวยมากๆในตอนกลางคืนครับมาดูตรงเรือนไมล์ของตัว Grand Filano ตัวท็อปกันบ้างนะครับมาพร้อมกับดีไซน์เรือนไมล์ที่เป็นดีไซน์เดิมนะครับมาพร้อมกับการเปิดถังน้ำมันที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทชุดเดิมนั่นเองนะครับ สำหรับตัว Grand Filano ตัวเบรก ยู บี เอส นะครับตัวรุ่น standard นะครับมาพร้อมกับชุดนะครับเรือนไมล์ชุดเดิมนะครับดีไซน์เดิมแล้วก็มีที่เปิดน้ำมันด้านหน้านะครับพร้อมกับเป็นกุญแจดอกนะครับมาให้สองดอกนะครับผมการดีไซน์ของเบาะของ Grand Filano นะครับก็ยังคงคอนเซปต์ดีไซน์เหมือนเดิมสำหรับตัวท็อปนะครับเป็นเบาะเดินด้ายนะครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับตัดด้วยสีแดงและสีดำสวยมากๆนะครับสำหรับตัวตัวธรรมดานะครับก็มาพร้อมกับเบาะสีดำเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับมีการดีไซน์เหมือนเดิมแบบ Full แอล อี ดี ด้านท้ายนะครับให้การส่องสว่างที่ดีมากๆแล้วก็การดีไซน์นะครับเรียบหรูมากสไตล์ Grand Filano นั่นเองครับ สำหรับใต้เบาะของ Grand Filano นะครับก็ใหญ่เหมือนเดิม ความจุของได้ถึง ยี่สิบแปด ลิตร สำหรับช่องชาร์จแบตของตัว Grand Filano นะครับก็คือมาแบบ Type A เหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องซื้อหัวแปลงมาตัวนี้เป็น Type A นะครับไม่ใช่ Type C นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่า Grand Filano ตัวเนี้ยน่าซื้อหรือเปล่านะครับแน่นอนนะครับต้องชื่นชมเขาในเรื่องของสีที่มีให้เลือกแบบหลากหลายมากๆมีทั้งหมดสิบสีด้วยกันคือเลือกกันได้เลยครับว่าสีไหนที่ใช่สไตล์ที่ชอบนั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้ยังคงคอนเซปต์การประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับตัว Grand Filano นะครับมาเครื่องบล็อกเดิมคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สองวาล์วให้การประหยัดน้ำมันถึงหกสิบสองกิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวครับเป็นรุ่นออโต้ในคลาสนี้ครับทุกรุ่นเลยที่เป็นออโต้ประหยัดที่สุดในตลาดแล้วนะครับบอกเลยครับว่าใครเน้นประหยัดน้ำมันนะครับขับขี่นุ่มๆสบายๆนะครับไม่ต้องแรงมาก Grand Filano ตอบโจทย์มากที่สุดครับยุคนี้ประหยัดไว้ก่อนก็ดีมากๆนะครับผมในเรื่องของราคาก็ย่อมเยาประหยัดน้ำมันอีกนะครับคุ้มค่ามากๆแล้วก็อีกอย่างนะครับการตกแต่งการดีไซน์เขาได้รับรางวัลมาหลายปีแล้วนะครับในเรื่องของ Modern Design นะครับเป็นดีไซน์ที่ กี่ยุคกี่สมัยก็ยังคงคอนเซปต์ความสวยงามแบบนี้ไว้ตลอดไปนั่นเองครับ มาพร้อมกับไฟหน้าไฟตานะครับที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบไม่มีกั๊กแล้วก็มาพร้อมกับระบบไฮบริดนะครับเหมือนเดิมนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันนะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้นอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลเมตรอย่างที่บอกไปนั่นเองครับก็ยังย้ำเหมือนเดิมครับว่า Grand Filano ยังเป็นรุ่นที่น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ต้องการความแรงมากนักนะครับเพราะเขาเป็นเครื่องสองวาล์วนั่นเองครับก็เน้นขี่สบายๆนุ่มๆนะครับผมก็ Grand Filano ตอบโจทย์ทุกท่านได้แบบมากๆกันเลยทีเดียวครับ ครับผมเดี๋ยวจะมาบอกในเรื่องของเทคโนโลยีของตัว Grand Filano นะครับที่ค่ายไหนก็ไม่มีนั่นก็คือระบบ Y Connect ครับ Y Connect ดียังไงครับมันสามารถ sync โทรศัพท์แล้วก็ตัวรถเข้าด้วยกันนะครับเราสามารถเช็คทุกอย่างได้ทางแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Y Connect ของ Yamaha ได้เลยครับมันบอกอะไรบ้าง หนึ่ง จุดจอดรถล่าสุดครับสองนะครับรถขับไปที่ไหนแล้วมันก็จะบอกตำแหน่งการขับขี่ที่เราไปนะครับว่าตอนนี้รถไปที่ไหนแล้วนะครับแล้วก็นะครับสามารถบอกนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับถึงรอบระยะเปลี่ยนหรือยังนะครับค่าของแบตเตอรี่นะครับอยู่ในค่าปกติไหมนะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนทางนะครับ Y Connect เลยนะครับบอกเลยครับว่าใช้งานสะดวกและสบายมาก confirm ครับว่าค่ายไหนก็ไม่มีมีเฉพาะ Yamaha เท่านั้นครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆแล้วก็ขอฝากโปรโมชั่นทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับมีเฉพาะที่พรพิทักษ์ยนต์ที่เดียวเท่านั้นครับพรพิทักษ์ยนต์ของเราเปิดโปรโมชั่นตอนนี้นะครับถึงวันที่สามสิบกันยายนช่วยดาวสูงสุดถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวครับใครที่เน้นผ่อนงวดถูกนะครับแล้วก็ผ่อนสบายแถมยังมีช่วยดาวอีกเริ่มต้นฟรีดาวอีกต่างหากล้านวางเงินช่วยให้อีก ห้าพัน กันไปเลยทีเดียวครับที่พรพิทักษ์ยนต์เท่านั้นทุกสาขาเลยครับนอกจากช่วยดาว ห้าพัน บาทแล้วนะครับพรพิทักษ์ยนต์ของเรายังแถมอะไรบ้าง หนึ่ง ประกันรถหายนานสูงสุดสองปีนะครับยังมีจดทะเบียนฟรีโอนฟรีพรบฟรีเสื้อแจ็คเก็ตหมวกกันน็อกครับแล้วก็ของแถมอื่นๆอีกมากมายเฉพาะที่พรพิทักษ์ยนต์ที่เดียวเท่านั้นครับอย่าลืมครับหมดโปรโมชั่นวันที่สามสิบกันยายนนี้เท่านั้นครับสำหรับวันนี้พรพิทักษ์ Channel นะครับขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ